สวัสดีครับ ขอบคุณคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับ วันนี้เป็นการประชุมครั้งที่สี่ ของ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเข้ามาไม่รู้เก้าครั้งมั้งครั้งนี้ที่เก้าใช่ไหม แล้วก็หลายอย่างก็มีความก้าวหน้าก็อยากจะขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับ ที่ทำให้สองปีที่ผ่านมาเราก็ลดปัญหาความขัดแย้งลงไปได้มากพอสมควร แต่อะไรก็ตามอะไรก็ตามที่มีผลกระทบกับคนจำนวนมากเนี่ยมันแน่นอนก็จะมีปัญหาหมด เพราะบ้านเมืองเราบางทีมันไม่ค่อยมีวางกฎกติกาให้มันรัดกุม เปิดช่องว่างไว้หลายอันนะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเราก็ต้องปิดช่องว่างเหล่านั้นให้ได้ให้หมดนะโดยเฉพาะยิ่งการ ดูแลประชาชนนะแต่มันก็ต้องอยู่ในหลักการและเหตุผลอันสมควร นะเพราะว่าประเทศเราเนี่ยคน ว่าก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ปรับโครงสร้างเขาให้มีรายได้มากขึ้นเพื่อชดเชยกับเทคโนโลยีต่างที่มันแพงขึ้น ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นรายได้เท่าเดิมก็ไปไม่ได้หรอกนะเราถึงต้องมีการ ทำระบบห่วงโซ่เศรษฐกิจของเดิมอยู่ห้าห้าอย่างเก่าไงแล้วก็รายได้ของธุรกิจกลุ่มเดิมอาจจะดีขึ้นในช่วงเทคโนโลยีมากขึ้นปรับเทคโนโลยี ก็โชคดีอย่างคือคนไทยไม่ค่อยทำนะ ของเดิม นี่ถ้าเราทำทั้งสองทางประชาชนก็มีช่องทางที่จะเข้ามา ทางด้านวงจรธุรกิจได้มากขึ้นรายได้ประเทศก็จะมากขึ้น นะอันนั้นคืออนาคตนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันทำความเข้าใจด้วยว่าเอ สี่จุดศูนย์มันจะดีอะไรกับประเทศไทยดีครับขอบคุณนะครับ ก็ขอเปิดประชุม ครั้งที่เก้าเลยครับ
ขออนุญาตท่านประธานนะครับเบื้องต้นผมมีเรื่องเป็น housekeeping สองเรื่องนะครับ ที่เข้าร่วมให้การชี้แจงพร้อมให้ข้อมูลแล้วก็ประกอบการชี้แจงปรากฏตามจอนะครับ เป็นวาระที่ ห้าจุดหนึ่ง